ช่วยให้พืชของเรา แบบงามมากเลยนะเราทำอย่างเงี้ยแล้วก็รดน้ำเข้าไปมันจะโตเร็วมากเลยเห็นไหมมันจะค่อยๆละลายเข้าไปข้างล่างคืนเดียว พรุ่งนี้เช้ามันก็สดชื่นแล้วนะครับสวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับเนี่ยเพื่อนมาดูอะ ผักในกระถางของฮีโร่มันเริ่มโทรมแล้วเนี่ย ดูใบไม่ค่อยใหญ่เลยแร่ธาตุต่างๆจากปุ๋ยน่าจะเริ่มหมดแล้วนะครับมาวันนี้ฮีโร่จะพาเพื่อนมาบำรุงพืชผักในกระถางกันนะครับวิธีการทำง่ายๆนะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีมาร่วมกับส่วนผสมเลยแม้แต่นิดเดียวไปไปดูกันอันดับแรกนะครับเพื่อนๆนำถ่านมานะ ถ่านหุงต้มนะนำมาตำตำไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะเอาแค่พอหยาบๆแบบนี้พอนะครับ ที่สองคือนี่เปลือกไข่ ที่สามคือผงชูรสนะครับ มาดูส่วนผสมกันตัวถ่านนะครับตัวนี้ จะมีพวกสารที่ว่าพวกแมลงมันจะไม่ชอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวถ่านเขาจะมีสรรพคุณของเขาคือสามารถดูดซับน้ำ ดูดเอาไว้นะ แล้วก็พอน้ำค่อยๆระเหยออก พืชของเราก็จะสามารถดูดกินได้นะครับเนี่ยตัวถ่านประโยชน์ของเขาตัวนี้ เปลือกไข่ เปลือกไข่จะมีพวกวิตามินแคลเซียมเยอะมากนะครับช่วยให้ขั้วดอกแข็ง เร่งการเจริญเติบโตของลำต้นได้ดีมากๆนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ ผงชูรสนะครับจะมีกรดอะมิโน กรดอะมิโนช่วยในการเร่งลำต้น เร่งใบเร่งรากเร่งดอกนะครับนี่สองตัวสามตัวนี้เลยมาผสมกัน นี่ก็เป็นเปลือกไข่ เนี่ยเปลือกไข่ใช้ประมาณนี้แหละนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น ผงปรุงรส ใช้หนึ่งช้อนนะ นี่ ท่านี้พอ อ่ะพอเราได้แบบนี้มาใช่ไหม ทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะฮีโร่ต้องไปหาที่คนใหม่ละผมจะเทใส่ไปในหม้อแล้วกันคนง่ายหน่อย อืม สูตรเนี้ยเร่งการฟื้นตัวของพืชดีมากเลยนะยิ่งพืชกระถางนะยิ่งเห็นผลชัดนะครับ เนี่ย เนี่ย ได้แบบนี้นะครับนำไปโรย มันดีมากเลยนะเพื่อนนะแต่ก่อนที่เราจะทำการมาโรยนะครับให้เพื่อนมาทำการตัดแต่งก่อน แต่งผักในกระถางเราก่อน ให้ใบที่มันโทรมๆครับออกเลย ของเราก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ทำแบบง่ายๆเนาะ นี่ พอเราแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหม นี่เห็นไหม ต่อไปเราก็นำส่วนผสมของเรามาเลยนี่แบบนี้เลยนะครับ สูตรเนี้ยบำรุงดีมากเลยนะ เนี่ยเก็บแร่ธาตุของปุ๋ย แร่ธาตุต่างๆนะครับเนี่ยช่วยให้พืชของเรา แบบงามมากเลยนะ แล้วแล้วมันยังโตเร็วนะแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับจากการทรุดโทรม เนี่ย ที่มันโทรมๆ เราทำอย่างเงี้ยแล้วก็รดน้ำเข้าไปมันจะโตเร็วมากเลย เนี่ยอย่างอย่างในในหม้อหม้อหุงข้าวเนี่ยฮีโร่ปลูก หอมเนี่ย นี่แบบนี้เลย ตัวในกระถางใหญ่เหมือนกัน ทำแบบเดียวกัน ไม่ต้องไปรองข้างล่างนะรองข้างบนเลย เทข้างบนเลยนะครับ อืม เนี่ยแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับทำการรดน้ำ นี่เห็นไหมมันจะค่อยๆละลายเข้าไปข้างล่าง อืมแบบนี้เลย แล้วผักของเราจะฟื้นตัวเร็วมากนะครับผักที่ใครโทรมๆนะผักกระถางนะโทรมๆทำวิธีนี้เลยนะ เนี่ย ไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ง่ายมากวิธีนี้ ประหยัดด้วยแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับ ตัวฐานก็ยังอยู่กับพื้น กระถางของเราใช่ไหม แล้วยังสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นต่างๆให้กับกระถางของเราด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปของเราวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์นะครับให้กับคนที่รักการปลูกแบบพวกเราเนาะแต่ว่ามันไม่มีเวลาเวลาน้อยนะครับ บางทีก็มีเวลารดน้ำบางทีก็ไม่มีเวลารดน้ำนะครับสามารถทำนำวิธีการของฮีโร่ไปใช้ได้นะครับ และพืชผักของเพื่อนก็จะแบบว่ามันคือมันสด แล้วก็มัน มันจะไม่โทรม เนี่ยเห็นไหมถ้าโทรมก็ทำวิธีการนี้ใส่ไปเลย รับรองว่า พืชผักของเพื่อนจะสดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ยคืนเดียว พรุ่งนี้เช้ามันก็สดชื่นแล้วนะครับ โอเควันนี้ ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคิดว่าวันนี้คลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์นะครับ บ๊ายบายวันนี้สวัสดีครับ